สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันสิบแปด ครับ เรามาที่บ้านหนองจิกครับ ป้ายบอกว่าหนองน้อยนะครับ ตัวนี้คือบ้านของเพื่อนอุทิศบัวศรีนะครับ ซึ่งได้ทำมานะครับก่อนเกษียณอายุราชการนะครับ ตรงนี้จะมีหลายๆอย่างนะครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็นลูกชาวนา บ่งบอกถึงคนที่มีแนวคิดในการที่จะพัฒนานานะครับ นาตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังท่านนะครับว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรในการที่จะมาทำตรงนี้นะครับ คุณอุทิศบัวศรีครับ หนองน้อยครับ วันนี้มาที่หนองน้อยเพื่อนอุทิศนะครับ ท่านให้สิงนะครับ สิง มันน่าจะสิงเจอสิงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับ มันจะอร่อยจริงไหม
อืม
โอ้จริงๆเขากับพวกกินดอกแต่ว่าพ่อเกษียณมาเนี่ยว่ากินเอ๊ะ
อืมเป็นนิดๆน้อยๆเป็นยาเภสัช
มันมันมันนิดน้อยพ่อมันได้ เป็นยาเออตามมาหูกัน
หยังก็นิดหน่อยมันก็เป็นยาหาเพื่อนอ่า
อืม อืม อ่ะอ่ะดูกล้องหน่อยสุดยอดครับ สิงเจอสิง <laughs> ครับผมที่ตรงนี้มันจากไหลกัน
เกือบยี่สิบยี่สิบครับนี่ตั้งนี้เลยพื้นเดียว
ผู้เดียว
ครับ
เป็นมรดกบ่
แม่เขาแม่
ของแม่
ครับอืมแต่ในเติบเนาะยี่สิบ
แต่ไงโอ้ยี่สิบไร่ของเขามันเจ็ดไร่นึงเด้เจ็ดไร่แหลมๆ
ครับเฮ็ดไรก็ประมาณนี้ประมาณนี้มันเป็นที่เฮ็ดหน้าเนี่ย
เออ เจ็ดไร่เออเล็กๆนี่เดียวขึ้นมาเขาเขาเขาเอาไว้เห็นหน้าอยู่ไร่เดียว
ครับ
เจ๊กระแทกไปเหลือบ่พอไร
ครับ
แต่ว่าไม่เห็นวิธีคิดตรงนี้เออมันมันสามารถเป็นมรดกคือจังไรยังมาเห็นแนวนี้อ่ะ
ลำดับแรกลำดับแรกนะเฮาไปอยู่กรุงเทพในใจร่นเนาะ
อืม
อีกหน่อย
อ่า
อันนี้ก็เฮ็ดหน้าที่พ่อแม่พาเฮ็ดแต่อีกหน่อยแล้วล่ะหมู่เบิดต้นไม้ต้นใดเพราะว่าตะกี้ก็ใส่กล้วยใส่ม่วนเนาะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าเป็นวิธีคิดแบบเก่าดำหน้า
อ่า อ่า
หว่านก้าเกี่ยวเขาพันเขาต้องเขาหางหมูเด้เขาไอ้ลูกป้าเด้บ่ได้สักเลยตะกี้ก็เป็นสิแหละเออ
เออลูกปลาเอออ่า เออ โอเค
ทีนี้มันมันเป็นอ่าเฮาก็ไปเนื่องจากไปเบิ่งไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไปอยู่ภาคกลางแล้วก็ไปทั่วประเทศ
อืม
แล้วก็ไปเอ๊ะเฮาคือว่าบ้านเฮามันคือแรกตะกี้หน้าหน้าหน้าแรกแล้วก็ไปหาน้ำที่โลกมากินเอ่อไปไปทานะเนี่ยมัน
อ่าไปขุดนะ
ที่นี่ที่นี่ในลักษณะก็คือเบิ่งเอ่อทางภาคกลางนะ
อืม
แล้วก็เฮาก็ฮู้ความจริงว่าโลกเนี่ยมันมีองค์ประกอบของน้ำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเนี่ยของข้าวก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเพราะฉะนั้นมันที่สมดุลได้มันต้องอันดับแรกน้ำสำคัญที่สุด เนี่ยวิธีคิดน้ำ
วิธีเขียนอ่าหาน้ำ
อ่า อ่าอันนั้นน้ำเพราะน้ำเป็นสิ่งกำเนิดทุกสิ่งนะสิ่งมีชีวิตมาพืชและสัตว์ และประเด็นก็คือว่าหนองตรงเนี้ยมันเป็นเขาเอิ้นหนองน้อยมันเป็นที่ลุ่ม
น้องหน่อย อ๋อซื้อซื้อเก่ามันซื้อน้องหน่อยอยู่แล้ว
ซื้อกันหนองน้อยเลยฮะเพราะมันเป็นที่ลุ่มแต่ก่อนน้ำมันก็ไหลมันมาแซ่อยู่นี่เนาะไหลมา
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าก็คือว่า ระดับน้ำที่เจาะขึ้นมาเนี่ยคงบ่ลึกก็บ่ลึกประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะเพราะมันเป็นแอ่งอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำสูบขึ้นมาเห็นไหมมันก็มีคุณภาพมันก็คือน้ำจืดธรรมดา ทีนี้เราก็ เฮ็ดจังได๋เฮาก็ต้องได้ต้องมีหัว
วิ่งหัว
เออว่าก็สร้างหัวหัวบ่พอขุดคลองรอบไปเลย
ทอง
เออ แล้วมีหัวเห็นไหมหัวไม้ไผ่หัวนี่เอาคลอง ขุดคลองเสร็จมีคู่อ่าเพราะว่ากั้นหยังกั้นพวก สิ่งที่สมองที่มีแค่สมองสองส่วนเนี่ยส่วนหลักกับส่วนกลางเนี่ยกั้นพวกเนี่ยอ่าถ้าส่วนหน้าเขาขู่เขตแดนไปมากๆหรอกมนุษย์เนี่ยแต่หมากับไอ้ตะกรวดมันบ่ฮู้หรอก
โอ้โหอ๋อ
อันนี้กั้นพวกนี้ถ้าพอกั้นพวกนี้พวกนี้สิมา รบกวนนี่คือพระเจ้าแบบที่ยังสร้าง หัวสร้างข้องสร้างคู่ศีล เพราะมันมีศีลปุ๊บอ่ามันก็เกิดสมาธิสงบ อ่าพอสงบเลยมันจะเกิดปัญญาเอออ้าวครับเช่นอย่างอ้าวที่นี่ เป็นอย่างมาปลูกเป็นมาปลูกอ่าบ่เห็นหน้ายี่สิบไร่โอ้ย ผู้ใดเห็นหน้าเบิดเขาเขาเขาบ่เห็นว่าชาวบ้านผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันรวยไม่ทุกข์ไปหนา
เออ
เขาเฮ็ดพออยู่พอกินพอประคองชีวิตต้องปลูกพืชอย่างอื่นคือภาคภาคกลางเขากับอันนั้นเศรษฐกิจปีหนึ่งเขาปลูกสามสี่เดือนนะเพราะ อันดับแรกเขาต้องปรับว่ามันให้มัน ระบบน้ำต้องมาสองต้นไม้ต้นเกิดนะฮะเข่าก็เฮ็ดไปจำกัดตอนนี้เจ็ดเดี๋ยวให้เจ็ดเพิ่มตัวนี้นาทีน้ำมันท่วมเฮ็ดเพิ่มมีประมาณสักสิบไร่ตามโควตา
โต๊ะติดกันไว้เห็นหน้านี่เจ็ดไรวะติ
อ่าเจ็ดไร่เดี๋ยวสิเพิ่มเฮ็ดเพิ่มตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยกำลัง
เจ็ดไร
พัดมันน้ำท่วมเนี่ยอีก
น้ำท่วม
อีกประมาณสามสี่ไร่เห็นอยู่อยู่ในภาวะไอ้กฎเกณฑ์สิบไร่เพิ่นน่ะนะ
เออโอเคสิบไรอ๋อสิบสิบสิบนะ
อ่าสิบสิบสิบไร่เรื่องอุดหนุนรัฐบาลน่ะนะ
เออ เออรัฐบาลเออโอ้ต้องเป๊ะเลย
ต้องไปอะไร
เออ
อันนี้ที่เหลือก็ ไม้ไผ่เป็นอย่างจะปลูกเป็นไม้
เออปลูกไผ่
มีประโยชน์หลายไม้ไผ่ แล้วสิเขาอยากเกิดมีปัญญาต้องอย่าลืมว่าพระเจ้า สร้างวัดวิรวัตวิหารป่าไผ่ได้อยู่ป่าไผ่ได้ผมเบ่งอยู่ป่าไผ่ได้เออไผ่ก็อยู่ป่าไผ่เบิดพวกเพราะว่าป่าไผ่มันเห็นว่ามันค่าย มันค่ายออกซิเจนแหละมันให้ความร่มรื่นมันอย่างต่างๆนี่นะเขาก็เลยอภัย แห่งไอ้จีนเขาถือได้เป็นเป็นพืชมงคลได้ไผ่เนี่ย
ใช่
อ่าไผ่เนี่ยบ่แม่นโอ้ยหกเขาก็เลือกพันธุ์มาเขาเลือกไผ่กิมซุ่งมันออกไอ้หน่วยมันออกแต่นอทั้งปีนะ เหมือนทางน้ำทุกคนออกไปทั้งปี มันก็นี่ครับปลูกประมาณนี้มันเขาได้โฮม เพื่อนแล้วก็ไปทำหัวอ่าทำหัว เห็นแล้วมันใส่ประโยชน์เนี่ยทำเห็นไหมทำสะพานทำยังเนี่ยผมเห็นมันหนาเพราะว่าไผ่นี่กินกับแซ่บ เนื้อกระตั้นนะ
ตัวนี้ไผ่ยังกว่าไผ่กิมซุ่งติ
กิมซุ่งครับ
กิมซุ่ง
อืม เสร็จแล้วมันใส่เวลาประมาณสี่ห้าปีมันเข้าลูกหลานมันตามไป เขาเฮ็ดจากอย่างหนึ่งมีที่คิดสองไปเบิ่งตัวอย่างจากภาคใต้ พี่นังเขาต้องปลูกคลองพี่นังเขาต้องมีเครื่องอ่ามีแบบเครื่องมีเรือมีหยังไงคือเขาไอ้คิดเห็นภาคกลางเวลาหดต้นไม้ก็ใส่เรือได้เรือเนาะเออแล้วใส่เครื่องเครื่องหด
อืม ใส่เรือ อ๋อ
อ่าแต่ก่อนใส่สองเขาน้ำปอมสองเขาสี่เขาสองข้างเออ
อืม ที่ว่าเรือไปแล้วมันออก
เออนั่นแหละ
เอ่อด้วย
นี่แหละนี่แหละคือคือประโยชน์ของการไปออกนอกพื้นที่ไปเบิ่งความแตกต่างว่าเป็นไงภาคกลางเขาที่พวกอ๋อวิธีคิดเขาแตกต่างกัน พวกเฮาเฮาก็บ่ได้ดูถูกดอกกิ่งสิบสองข้อสิบสี่กันก็อยู่สี่ล่ะคันกันบ่บ่ออกนอกกรอบเนาะ
อืม อืม
นี่คือที่มาที่ไปเพื่อน
คือ
ถ้าอยู่ปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งคอมเอมือถือโน้ตบุ๊กมันยังเพิ่มอัปเดตเวอร์ชันตลอดเวลา
เอ่อ
ว่าต้องอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆคือการล้าหลัง
เอ่อ
ยึดปุ๊บล้าหลังเนี่ยบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอยู่นิ่งเนี่ยมันถอยไหลเพราะว่าคนอื่นเขาเคลื่อนไปเบิด
ถอยหลังเออ ก็เป็น
เพราะฉะนั้นถ้าต้อง อีหยังก็เปลี่ยนแปลงกับเปลี่ยนแปลงอีหยังคงไหวคงไหวแม่นสิยืดอยู่จังซั่น
อืม บัดนี้
นี่คือเหตุผล
ตอนมามาเฮ็ดแปลงตรงนี้แบ่งส่วนจังไดเนี่ย แนวแนวคิดเอ่อ
อ๋อ อันดับแรกห้างบ้านห้าสิบปฏิถนน
บ้านบ่ติดถนน
มันโอ้ยมันปลุกผ่านวุ่นวายแห้งถ้าก็ต้อง มาแต่ไทยกลางๆเพราะว่าจะปลูกต้นไม้บ้าง
ไปบ้าง
เขาเฮ็ดประตูกันเห็นไหม
อ่า
ใส่ควบคุมด้วยรีโมทอยู่ทุกที่ก็เปิดได้เบิ่งกล้องให้เขามากับไปหูเบิด
อืม
อืมนี่ คือการกันคัดต้นเขาบ่ได้ไปที่เขาเขา แล้วก็ นี่แต่จริงๆเนี่ยที่นี่เราใส่ เฮ็ดงานกับรับรองแขกนะครับที่นอนจริงๆเราอยู่บ้าน อ่าเช้ามากกับขี่รถคือมาทำงานเนี่ยแม่ปวดนั่งเออแรกก็กินข้าวปั๊บที่นอนบ้าน
อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนไปทำงาน
แต่ว่า อย่างนี้แล้วเออเออ
แต่มันอยู่ในบ้านนี่นะ
ในละเออขี่รถไปรถมาเนี่ยเออมัน
โอ้ ก็เกิดบ่ต่างกันเลย <laughs> คือเฮาเกษียณแล้วเขามีมันยังมีหม่องทำงาน
แต่เมียนครับบ่แม่นสิโอ้
อ่า เพราะมันของเฮาก็กิโลเดียว
ครับ
อ่ะอย่างนั้นงั้นกิโลเดียว
อันนี้พอกันเลยเพื่อนเนี่ย
เออ กิโลเดียวก็มองว่าโอ้ แนวแนวคิดมามาใกล้เคียงแนวคิด
ไม่คิดเดียวกันตรงกันตรงกันตรงกัน
เอาแบ่งจังไดแบ่งแบ่งโซนจังไดว่าเฮ็ดหยังแหน่ปลูกหยังแหน่ขุดคลองจังไดแนวแนวแนวทางที่วาง่ไว้ในในยี่สิบไร่เนี่ย
อา ยี่สิบยี่สิบไร่เนี่ย
เออ
เฮาเฮ็ดหน้าเนี่ยตอนนี้เฮาเฮ็ดจักสิบไร่นะ
สิบไร่
แล้วก็ประมาณ สองสามไร่สิเฮ็ดเป็น บ้านกับปลูกต้นไม้ไผ่เป็นที่พักผ่อนนะ
เรียกว่า
แต่ที่เหลือเนี่ยก็เป็น น้ำกับต้นไม้
อืม
แต่ว่าเฮาขุดคลองล้อมหมดเด้น้ำมันสิมีที่ดีที่สุดเนี่ยคือให้มันซึมอยู่เบิดเลย
อืม
เพราะว่าองค์ประกอบชีวิต น้ำคือชีวิตไง เฮาต้องเฮ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อน
อืม
เพราะว่าโลกน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ขาดแค่น้ำใดแต่มันแห้งแล้งเลยก็มันงงอยู่
เออ
โลกมันที่น้ำมีแต่น้ำบัดว่าเดี๋ยวเขาบอกแห้งมันบ้าเปล่าเนี่ยสองร่างกายเฮาเป็น
เออ เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แม่นบ่เพราะฉะนั้นถ้าเฮา เฮ็ดเอ่อไอ้ปรับสมดุลจังซี่ได้มันก็เกิดสมดุล อยู่กันนิ่งเงียบเกิดเกิดมันก็เกิดปัญญา
คือส่วนของเฮาน่ะในเจ็ดไร่ ในเจ็ดไร่เฮาเฮาสิขุดสระเป็นสระเล็กไปเฮา
ครับ
เฮาเฮาบ่ได้เลียนแบบตัวดอกน้องน้อยของเฮาเป็นน้องน้อยๆพอเมียเฮาซื้อน้อย แล้วให้เป็นเลขแปดเขาก็เลยเขาก็เห็นของตัวเราน้องหน่อย
เออ เออ
เขาเลยไปตืมให้ว่าน้องน้อยๆแล้วก็เลขแปดข้างหลังพอเมียเขาซื้อน้อย
เรา
แล้วก็เห็นสังคมแบบเลขแปดแล้วก็น้องน้อยๆแปด ก็ยึดของศาสตร์จีนศาสตร์นี่คือกันเลขแปด
อืม
ส่วนฝรั่งก็เป็น infinity
ครับ
ก็
ใน infinity ผมมีที่สุดเนาะ
เออ ที่สุดก็ศาสตร์ของจีนก็จะเป็นเลขแปดครับมองว่าเออเขาเลขแปดคล้องใส่ไก่เขาก็ขุดอ้อมหน้าไป อ้อมเลยนะ
ครับ
แล้วก็ทั้งข้าง ที่ถือว่าเป็นถนน ประมาณเกือบแปดเมตรอ้อมอยู่ทั้งข้าง เริ่มแรกเขาปลูก ยางนา
อืม
เป้าหมายคือจริงๆเขาส่วนเขาไปเที่ยวเขาอยากได้อุโมงค์ต้นไม้
อืม
เข้ามาอุโมงค์ต้นไม้สิ่งอยากได้ตามมาคืออยากกินเห็ดก็เลยปลูกยางนาไป
เขามาเพื่อจะเกี่ยวอุโมงค์เนี่ยเนี่ยเออ
เออเออน่ะเจ้าอุโมงค์น่ะแนวคิดว่าจะได้เออก็เลยปลูกไปกับตั้งแต่ปลูก จริงๆตั้งแต่ปีก่อนก่อนโควิดเลย เออก็ขุดแล้วก็ปลูกก็บ่ได้หดบ่ได้เบิ่งมันดอก ตอนใกล้ใกล้เกษียณไปนับเบิ่งมันเหลืออยู่ หกสิบสี่ต้น อ๋อเอางั้นไม่เป็นไรก็ปล่อยให้ไป ตอนนี้ก็ ลองลองเฮ็ดว่าถ้าอยากเฮ็ดแบบปึ๊บเดียวมันไม่ได้
ครับ
แห้งเฮาบ่ถึงเฮาบ่มีเวลาสิไปเบิ่งมัน
ครับ
เลยกลับมาเอาเริ่มต้นหนาใหม่เริ่มทยอยปลูกขึ้นใหม่เริ่ม ออกที่ดอกผล บักสีดาที่เห็นคือฝรั่งที่เราว่าน้องที่อยู่บ้านพวกเงิน เอาหัวหน้าเอาไปปลูกไปหยังอัน ไปปลูกเลยว่าปลูกไปปลูกมาเฮาก็เลยเป็นคนขายกิ่งฝรั่งให้เขานี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเออได้มาเห็นว่าโอ้มันบ้านเรามันปลูกได้เนี่ย
ครับ
ว่าแต่เขาปลูกในจังหวัดพวกเงินแม่นบ่หน่วยใหญ่อ้าวมันบ่แม่นกินบ้านนอกเฮามันก็ได้ตัวนี่
เออ ได้ ได้ได้ได้
มันก็เคยเป็นอ๋องั้นปลูกแล้วก็ขาย ก็มีเสาวรส แต่เก่าสิปลูกองุ่นองุ่นแม่งกินหมด
อืม
เลยมาเนี่ยว่าเอาเสาวรสมาลงเสาวรสตอนนี้เริ่มได้จ่ายแจกหมายความว่าใครมาก็มีเป็นของฝากได้ฝรั่งเป็นของฝากได้
ครับ
บักซีดาได้ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบมันพอได้อยู่ได้กินแล้วตามวิธีที่คิด คือบทหนึ่งเขาจะพิสูจน์ให้คนได้เห็นว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยมันบ่ผิด
แม่นแม่น
มีกินผลไม้เขาเริ่มมีเด้
ครับครับ
ผลไม้เขาเริ่มมี บาดนี้ปลา
โอ้หลายโพดหลายโพด
ปลาเขา เขาถ้าเขาได้บ่สูบ
อืม
แล้วแต่มันจะออกเขาว่าคือบ่เฮ็ดกันเนี่ยมันสิไปไสเออสร้างมันอยากไปไสก็สร้างมันมันอยากอยู่เฮ็ดงานลำบากใหญ่มันบ่อยู่สร้างมันติแนวคิดคิดจังซี่
อืม ครับ
ก็เลยเป็นแหล่งผลิตอาหารตามธรรมชาติเพื่อความมั่นคงทางอาหารของครอบครัวและชุมชน
ครับ
เขาว่าชุมชนคือปลามันจะไปใส่แล้วเรื่องราวของมันนั่นคือวิธีคิดเขามีความสุข
แต่แต่มันสิออกไปสั่งสั่ง เขาก็มีความสุขเลย เอ้บอกไปเอ้มีปันนี้ปันนี้ไงคนนะ
เออ
โอ้โหมึงมึงมึงยอดใหญ่ก็ไม่ออกมาแต่สร้างมึง
เออทั้งมัน มันมีความสุขไง
เออ
วิธีคิดก็ ก็ปลูกไปมาเออ ตอนนี้มันเริ่ม เริ่มเห็นว่า ความเป็นไปได้ในวิธีคิดมันเริ่มไปได้
ครับ
แต่สิ่งที่เขาขาดคือเขาขาดน้ำเพราะเขาขุดแนวจินตนาการว่าถ้าน้ำในคลองมันเต็มก็ต้องเฮ็ดเต็มนี่
อืม
ต้นไม้เขามันสิงาม เขาอยากเลี้ยงปลายี่ห้อใดเขากั้นเป็นล็อกเป็นล็อกเลี้ยงโอ้อยากกินปลาดุกอยากกินปลาเข็งอยากกินปลาหยังคือสิหากินได้แนวคิด
ครับ
แต่มันบ่เป็นดังใจ มื้อนี้เฮาเลยมาว่าเฮาอยากมา ถามระบบน้ำตัวตัวเฮ็ดจังได๋
ครับ ก็เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เพราะว่าเขาที่ว่าว่าเขาเจาะบ่เลิกเพราะว่าเป็นอย่างมันมันมันผู้มีผู้มีเทนได้พอดีบ่คือบ่คือบ่คือก็เจาะเลิกได้อันนี้เจาะบ่เจอ
เออมันก็ดี มันก็ใกล้ห้วยน้ำแน่นะ
เออนี่นี่แต่น้องเก่านะมันไอ้มันเป็นของสร้างลงมาได้เนี่ย
เออ ต้องสั่งลงมาเออ
อืม
ระบบน้ำใต้ดินมันก็มามามากองอยู่นี่เออโอ้ที่ไหนก็ได้
มามาในยุนเออ เขาเรียกเออปุ๊บ
บัดนี้ บาดาลเจาะโซลาร์เซลล์นี่เจาะกี่จุด
สามจุด
สามจุด
จุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปูเป็นแป้งเห็นไหมแป้งนี่
อืม
ไอ้แป้งไงสองจุด
อืม
เขาเขาเขาใส่นี่กันเด้นี่ใส่เป็นเขาบอกไอ้น้องเนี่ยก็เป็นชั้นหนึ่ง
เออแต่หนึ่ง
อีกชั้นหนึ่ง
อืม
เฮ็ดหน้าตอนนี้จะเป็นสามชั้นเด้
สามชั้น
เออปีนี้นี่มันเป็นสามชั้นเด้ก็สามจุด
อืม อืม สามจุด
เออ
จุดหนึ่งลงทุนหลายปานใด
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ทั้งหมดเลยทั้งจอทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งมีทุกอย่าง
สองหมื่นแปด
อืม
สร้างเอาอยู่ไส
ก็เดี๋ยวติดต่อให้กับเพื่อนเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเลยตามบ้านเฮานี่แหละ
สร้างมันเฮานี่บ่
ครับ
สองหมื่นแปดคือที่จริงตัวจอเขาจอแล้วล่ะแต่ว่า เฮาเฮาอยากให้เฮาอยากให้
แล้วจอนั่นประมาณประมาณสองหมื่นประมาณสองหมื่น
เออ
ประมาณสองหมื่นสองหมื่นสองสองหมื่นสาม
เออ
เนี่ยซื้อแข็ง แต่เรามาตัวไปเรื่อยไม่เบิ้ง
คือ พอพอเห็นเห็นของตัวอยู่สองจุดเฮาก็โอกาสที่เป็นสองจุดเฮาก็เป็นแบบว่า ส่วนหนึ่งมันอยู่ไกลเนาะ
ครับ
น้ำมันไปบ่ถึง
ก็ต้องอีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า
สองจุดเจ็ดไรสองจุดโอเค
เออสองจุด
อืม
ก็เลยว่า
นี่ครับปิดไว้จุดหนึ่งนี่เนี่ย
เนาะ
ขนาดนี้ปิดเขาปิดตั้งหลายจุดเนี่ยเพราะว่ามันสิลดดอกปิดไว้
อืม
แล้วมันเขาต้องมีเห็นมาการควบคุมน้ำสามชั้นเนาะ
อืม
อันนี้เฮ็ดหน้านี่เขาต้องเฮ็ดเป็นร่องหรือปากกลางได้ เพราะว่าตรงเนี่ย เวลาสิเกี่ยวเขาเขาสิเฮ็ดว่าปีนี้เขาเฮ็ดประมาณสองเทื่อเนี่ย เพราะว่าหนึ่งมันสิออกเร็วกว่าชาวบ้านเพราะฉะนั้น ระบบน้ำเขาจะคุ้มได้แหมเดี๋ยวเผาเฟื่องเอาเป็นไอ้เฟื่องก็เอาไว้เก็บตลอดนะเพื่อนแล้วก็ขี้งัวก็เอาลงแหงอิหยังไปไม่ไผ่เพื่อน
เออ
แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกอันนี้เด้
ไอ้ป้อเทื่องตะกี้นะ
พ่อเทือง
ปอเทืองอ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยดินคือมันปุ๋ยเนาะ
ตัวนี้จะเป็นนาปีครั้งแรกเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะเนี่ยมีนาไหม
มีนามีนาเลย
มีนาครับเนี่ย
เห็นถ้าปีเดือนหากันเลย
เห็นนาปีเดือนหาเออ
แต่แต่แต่ต้องพอดีเลยแต่มันมันมันสิเกี่ยวพอดีคือ มันหน้าหนองแน่น้ำจะมาหลาย
ครับ
วันนี้นี่เขานี่ตั้งหลักมาดีเลย
อืม
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าชาวบ้านต้นเออเออคือชาวบ้านเขาต้นนั้นน้ำหลายบ่ได้ดอกครับ
แม่น้ำหลายน้ำท่วมเฮ็ดยากครับ
อืมนี่แหละ
บักพร้าวนี่เป็นบักพร้าวพันธุ์หยังเกาะ
อันเออบ้านแพ้วครับน้ำหอมครับประมาณสี่ร้อยต้นนะครับ
บ้านแพ้วโอ้ยมาแต่พุ่นเลยตัวนี้ สี่ร้อยต้น
เนี่ยนี่ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลให้
อืมอืม
งามงามครับโอ้ยสุดยอดเลยบักพร้าว
เออท่านรู้เออ มีแมงมากเพื่อใส่จัดการเลย
เอ่อด้วงเด้อ
อ๋อ เออครับ
ของผมน่ะปลูกต้นสองต้นยังด้วงกินไหม
อันนี้ต้นบกงามบ่เพื่อนต้นบก
อ่าโอ้นี่บ่ต้นบกหายากเด้
ครับ
บ่เหลือแล้วตอนนี้
โอเค
ใจเย็นขาลงนี่ไปบ่รอด
อืม
ลึง
ครับ
บ่ทันได้เปลี่ยนบล็อกมันมันลงบ่ได้
อืม ดินโอเคนะดินโอเค
ลอยเล็กลอยหยังก็มี
ครับผม ดินงามเลยครับ
ดินพานนะ
มันยังบ่ดีเนี่ยเพราะว่า
ฮิวมัสบ่
โอ้ยดิ้นสุดยอดแล้ว
ระบบสร้างเฮายัง
โอ้ดินดำนี่มาแล้ว
โอ้ย
ที่ไหนครับผู้ไว้
ขึ้นไปได้กินได้กินโค่นตมแบบ
อืม
ปลามากเลยนะ
แม่นแบบธรรมชาติเลยนี่
เอ้า เพิ่นไปแล้วยังเห็นว่าเอ้ามันได้กินปลาที่ว่าเขาเอาไปล่อปลาบ้านเฮาแต่สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ
แม่น โอ้ยสมัยแต่ก่อนเราดิ้นห่วย
สามสาม สาม
เออดินห่วยเออ
ไปได้เนาะ
นี่ลองมาถึงนี่ดึงสองสามแล้วก็ลองที่สี่กวางให้มันชนให้มันต่อกัน ครับผมเพราะว่าที่เอาหนามมันให้มันเล็กตรงนี้ดูเขาตัวคุ้มตรงนี้นะ
อยากให้ดีก็ให้เพิ่นเปิดอ้อมฟังก่อนก็ได้
ขอเก็บหางก่อน
เก็บคางให้น้ำมันไหลรอบวนได้คางแล้ว
อืม
แต่มากลางเอายิ่งมานี่ตัวนี้มันตัวนี้ก็วางน้ำมานี่แน่ทำไมมันเป็นหยัง
นี่แต่กระปูสมัยปูนี่
โอ้ยเดี๋ยวรถเกี่ยวไหมบ่
ร้อยแปดร้อยแปด
กระปู ต้องใส่เขาเขาหางหมูเขา
เอามาแล้วจอดเงื่อน
อืม
ลูกป้าต้องน้องนี่เพราะว่าคุ้มในธรรมชาตินะ
เบิดสภาพแล้ว
แต่มื่อนี่
โอ้ยขนาดมัน
โลกเขาเบ้าเลยคนละอย่างกันเลย
เครื่อง
โอ้
เนี่ย
ยน้ำเสียเลย
อืม
เออ
เขาเบ้ามันได้ไวกว่าครับ
แต่ว่าสมัยก่อนโลกเขาเบ้าตาย
ครับ
น้ำเต็มบางอย่างเออ
เพราะน้ำมันหลายเลยครับ ตะกี้เท่า ใส่เขาลอย
อืม
เขาอันหางหมูเขาสัมพันธ์นะ
หาง อ่าแล้วก็เขา
ไปบ่ท่านรู้ว่าเราจะไปทางไหนที่แรกไปเอิ้นเราเราเราบ่มา
เหรอผู้ซอยไว้นี่บอกผู้ซอยไว้
แล้วเขาครับแล้วเขาต้องไปเดีย
อ๋อ
บาดนี้ไปเดียแตกตอนนี้เพิ่นก็สิ เอามาปีบ่ได้สิเดี๋ยวเฮาได้ความที่เนาะก็สิ
นั่นแหละคนสบายใจเลยหมอเดียวคนสบายใจเขามาถาม
อ่าตัวนี้สวนมะพร้าวนะครับ อายุสิบเอ็ดเดือน ตัวนี้จะมีร่องน้ำรอบๆ สองปีอ่ะ ตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาล จากใต้ดิน เป็นแบบสี่แผงนะครับ โอ้สุดยอดเลย
โอเคนะปล่อยนะไม่ปล่อยนะเพื่อนจับด้วยเดู
อืม
ก็มันตื้น
อืม
ขนาดป้ายังมันนะเพื่อนนะ
อืม